นายหน้า TikTok ฟีเจอร์ใหม่ การตั้งการใช้เนื้อหาอีกครั้ง ปิดเปิด Stitch Duet Story และสติกเกอร์สำหรับคนอื่นที่จะเอาไปใช้งาน สวัสดีครับ นายตุ๊ก Infinity แปด นะครับ TikTok เขาทำฟังก์ชันนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราปิดเปิด ก็คือปิดแล้วเปิดครั้งเดียวจบเลย ถ้าเราเปิดเนี่ยเขาก็จะมา stitch ได้ duet ได้ทำสติกเกอร์ได้อะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ ถ้าใครปิดก็เพื่อนๆเราก็จะมาเอาคลิปเราไปใช้ไม่ได้ ซึ่งบางทีเนี่ยแต่เราเป็นนายหน้าเราไม่อยากให้ใครใช้เนาะ เราก็ควรจะปิด แล้วก็บางทีผมไม่เปิด ผมมาไม่เปิดเพราะว่าถ้าเปิดคนที่เขาเอาคลิปเราไปใช้แล้วมันเกิดเรื่องของเอ่อไม่ว่าจะเป็นเขาทำผิดกฎหรือมีการละเมิดเราอาจจะโดนด้วย อันนี้เราก็ไม่รู้ว่า เอ ไอ อ่ะมันจะมองในรูปแบบไหน เพราะนั้นปิดเปิดอย่างไรให้ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ผมมีไลฟ์สดทุกวันตอน สิบโมงครึ่ง แล้วก็ฝากคอร์สเรียนการเป็นนายหน้าทุกแพลตฟอร์ม ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้า เรียนเป็นนายหน้าทุกแพลตฟอร์ม อ่ะ ไปดูวิธีการปิดเปิดฟังก์ชันนี้กัน เดี๋ยวเรามาเปิดฟังก์ชันนี้กันนะครับ อันดับแรกก็ให้เราเข้ามาที่หน้าของเรา แล้วก็ไปที่สามขีดข้างบนนะครับ คลิกเลย เสร็จแล้วไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวครับ เสร็จแล้วไปที่ความเป็นส่วนตัว พอเราคลิกเข้ามาเห็นไหมครับ มันจะมีข้อความแบบนี้เปิดขึ้นมา ซึ่งถ้าเราเปิดเนี่ยเนื้อหาที่เราจะให้เพื่อนใช้ไม่ว่าจะเป็น stitch เป็น duet เป็นทำสติกเกอร์หรือ story เนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เพื่อนเราเนี่ยเอาไปใช้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราปิดเนี่ย ก็จะไม่มีใครใช้ได้เลยนอกจากเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่อยากให้ใครเอาคลิปของเราหรือเสียงของเราไปใช้หรือเอาไป duet เนี่ย แนะนำว่าให้เลือกเฉพาะฉันเท่านั้นนะครับ แบบนี้แล้วก็กดตกลงไป อ่าไหมครับ แล้วก็ในนี้เขาเขียนว่าโพสต์ข้อมูลต่างๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าโพสต์ทั้งหมดของคุณนะครับ คุณสามารถเลือกที่อนุญาตให้คนนำเนื้อหาไปอีกครั้งเห็นไหมเนี่ย อันนี้ผมจะเลือกว่าไม่ ก็คือเราจะไม่ให้เอาให้คนอื่นเอาเนื้อหาเราไปทำซ้ำได้ หรือไปทำ duet หรืออะไรอย่างเงี้ยได้ ผมก็จะเลือกไม่นะ มันมันเพราะว่าเอาไว้ป้องกันไม่ให้คนเอาคลิปเอาไปใช้ไง อ่ะ ผมก็กดยืนยันครับแบบนี้ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้หลายๆคนบอกอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปิดเราทำยังไง ก็ให้เราเข้ามา เห็นไหมเราเลื่อนลงมา เราจะเห็น เราจะเห็นว่าการใช้เนื้อหาของเอ่อการใช้เนื้อหาอีกครั้งเห็นไหมครับ กดเข้าไปครับ เห็นไหมแล้วให้เราดูข้างบนนะ ข้างบนตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ เราก็มากดทั้งหมดทุกคนได้ มันก็จะเปิดได้แล้ว อันนี้คือผมลองทำแล้วนะ ถ้าเรากดปิดไว้เนี่ย เราเองก็ใช้ไม่ได้นะครับ เออ เราเองก็ไม่ใช้ ซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วไง ก็กดแบบนี้ แล้วก็อันนี้การจัดการหรือก็คือดูหรือลบโพสต์นะครับ การ duet หรือ stitch ของคนอื่นเนี่ย ถ้ามีใครมา duet หรือว่ามีคนมา stitch คลิปเราเนี่ย เราก็สามารถที่จะลบได้ ทำไมถึงไม่ควรให้คนอื่น duet หรือว่า stitch เพราะว่าคนที่เขา duet ไปหรือ stitch ไปเนี่ย ถ้าช่องเขามีการละเมิดนะครับเพื่อนๆ ช่องเรามีโอกาสโดนลด feed ด้วย เหมือนมันการเป็นคือเรื่องนี้มันเป็นมานานแล้ว เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ค่อยเปิดให้ใคร duet นะครับ แล้วก็ไม่เปิดให้ใคร stitch ด้วยเนาะ มันจะได้ไม่มาดึง feed ของของเรา เหมือนเป็นการสนับสนุนคนผิดอ่ะเขาเขาผิดแล้วเขามาทำเรา มาดึงเราไป มันก็เลยทำให้ feed เราดับด้วย อันนี้มันมันเป็นประสบการณ์ของผมนะ มันไม่มีใครบอก ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนแล้วกัน แต่สำหรับผมเอง ผมปิด เป็นยังไงกันบ้างครับ วิธีการปิดเปิด ใครลองไปทำแล้วมีความรู้สึกยังไง มีความคิดเห็นยังไง ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ จะได้รู้ว่า อ๋อ เพื่อนๆมีความคิดเห็นแบบนี้นะ มาแบ่งปันกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สด